สวัสดีค่ะ
ก็ลงไปแหละ
สวัสดี FC ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ
ไปจะจอดเขาอยู่นี่
วันนี้ป้าออนก็เดินทางนะคะ
เท่าเดียว ฮะ
ไปทำงานนะคะ ผ่านนาลุงพลอีกแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ลานองค์ปู่ปริจิตรนคราชนะคะ โอ้ยโอ้ย พ่อใหญ่เนี่ยก็ขับรถดีๆนะโอ้ยหนทางพ่อแม่พี่น้องเลย ต้นลุม <laughs> นี่นะคะ ผ่านไปเรียบร้อยนะคะ วันนี้ ป้าก็เดินทางไปทำงานช่วงเช้านะคะ ผ่านนาลุงพลอีกแล้ว
ไปเลย
นะถ้าผู้ใดล่ะ เออ โอ้โอ้โอ้เบิ่งหนทางเด้อเจ้าเด้อหนทางแห่งบ่ดีเด้อพ่อใหญ่ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
บ่มีไผมานำเฮาเลยมีแต่เฮาผู้เดียว เฮาไปทางไหนวะ
วันนี้ไป ขึ้นของ เส้นทางผ่านนาลุงพล
เขากินอีกแล้วบ่
ขอพรองค์ปู่ปริจิตรนคราชแล้วนะคะ
กินบ่จ๊ะ
ขอให้เดินทาง
อย่าจงไว้
ปลอดภัยนะคะ
อย่าจงไว้ เช้าเย็นมันบ่แซ่บเด้
ฝนก็ตกปล่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อากาศเย็นเด้อค่ะเด้อ สงสัยมื้อนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่มีเหงื่อเด้อมื้อนี้เออ <laughs> บรรยากาศมื้อนี้ฝนตกเด้อ เบิ่งหนทางก็ได้โอ้ย เป็นหลุมเป็นบ่อแห้ง
ไปกินเหล้าอยู่บ้านไอ้เด้งเสานู้นตอนแรก
เออ อู้
ได้ระบบโทรศัพท์
ใส่แล้ว
มันเป็นน้ำหยัง
หัวหน้าเฮ็ดให้นะบ่เมื่อวานได้บ่โอ
เออ้
แกงกับป้าพุ่นข่อยบอกเอาก่อนนะแกงกับป้าหนูนะ มันตายดูปาน
มันนั่น
กินต้มไก่ป่ะ
อะ
โดนมือเนอะมือไปโดนปุ่มล็อกอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ยังไม่ได้บอกเลย
อันนี้ก็เป็นสะพานเด้อพ่อแม่พี่น้องสะพานนั่น ที่เข้าบ้านอันห้วยน้ำเที่ยงเนาะ จังแม่นเว้าผิดเว้าถือกะถ้าเว้าผิดก็ขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องอู้ยดอกบัวงามแท้ๆดอกบัวแดงไหม ผู้ใดมีสาดอกบัวเนี่ยเป็นเศรษฐีได้เด้เพิ่นว่า เออ เก็บหมากไปขายเนี่ยก็พะลึก
โอ้เขาให้นี่คืองามผู้ใด ให้นี่คัก เหลือแต่ไม่น่า
เขาอันหน้าข่อยกับพ่อเกี่ยวเราได้ว่าสั้นพ่อใหญ่เอ้ย เออ ลูกสาวกกบอกว่าแม่ว่าสั้น ถ้าแม่นสิเกี่ยวเข่าระบอกเด้อว่าสั้นสิติดต่อรถเกี่ยวให้ว่าสั้น เออ อุ้ยดมนี่แม่อุ้ย พะลึกพะลึกพะลึก
ดีกว่าเลย
พะลึกพะลือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนทางแม่ คันแม่นปอนถือรางวัลเนี่ยก็เสียน มาซ่อมแซมอยู่ดอกข้างเขาหน้าลุงพลน่ะนะเออ ข้างเป็นหลุมหลายโพด โตนแต่ละเทือเนี่ยโอ้ยแอวคดแอวส่งไปบนนะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ประมาณนี้ค่ะทุกคนฮอดแล้วเนี่ย โรงเรียนบ้านห้วยน้ำเที่ยงเด้อพ่อแม่พี่น้องผ่านไป
ลุมแม่พอแล้ว
คุณน่ะ โซเฟอร์บอกว่าหลุมผลึกผลือแมนอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะปานเต้นระบำ ประมาณนี้ค่ะทุกคนดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทำคลิปสั้นๆนะคะวันนี้เดินทางผ่านนาลุงพลอีกแล้ว ก็มีฝนตกเปาะแปะเปาะแปะนะคะตกลิ้น
มีระวัง
พอดีพอดีพอเป็นพี่น้องนอนเว้นเนี่ยนะ โอ้ย
โอ้ยหมองหลีกเลย
มันมีหมองหลีกเลยคอยไปพะไง ก็คอยโตนเด้อ โตนแห้งมาได้ยัดแอวส่ง <laughs> คุณน่ะรถเพิ่นก็ได้เอา ฟังเฮาแห้งลุมใหญ่บัดนี้ โอ้ยสะออนกกกล้วยเขาเจ้าแม่ปลูกอยู่ข้างเงิน
ถ้ากล้วยขาดนั่นนี่ปล่อยดงโลดเนาะ ถ้าแม่นรถใหม่หรือสนามแล่นบักอย่างใหญ่นี่เนาะ
โอ้ยรถใหม่กันบ่ว่าแล้ว อะไรใหม่ๆก็มาโตนล่องเบิ่งรถหลุมใหญ่ปานนี้
ปาดมันนอนบาดนี่ ก็เห็นอยู่บ่เขานอนเบิ่งนู้น
โอ้เขานอน
ผู้ดอกนอนคักไงเนี่ย
เพิ่นว่าเขาปูสาดเพิ่นว่า
ปาด
โอ้เพิ่นว่าเขานอนพ่อแม่พี่น้อง
โอ้แช่น้ำคนเอาลวดบาดนะเรา
รถเกี่ยวบ่ได้เด้เนี่ยเนาะอ้าย
ขอแพง
ฮะ
ได้อยู่แพง
บ่
ขอราคาแพง
อ๋อ
เกี่ยวยากเด้
โอ้ยส่วนเอาขี้ดินมาเนี่ยข่อยบ่จ้างดอกรถเกี่ยวนี่แบบนี้ข่อยสิเกี่ยวเอง ประมาณนี้ค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ